เหรียญหลวงปู่โตเมื่อวานเท่าไหร่นะ
ทองคำเหรอฮะ
ทองคำเมื่อวาน16-17
ทองคำก็10มั้งครับ
ล้าน
โอ้โห
เนี่ยมันเลยถ้าเทียบกัน
เออ
กับพุทธพาณิชย์กับศิลปะเนี่ยเทียบกันไม่ได้โอเคแต่ปัจจุบันเนี่ย น้องเขาบอกว่าพี่เอาเหรียญมาดิผมเอาเหรียญมาผมขายได้
เออ
ไอ้ลีลาผมไม่เอาอ่ะผมไม่รู้เรื่องอย่างบุพวกเนี้ย
เออ
เนี่ยบุพวกเนี้ยโอ้โห
ครับ
ดูงานสิ
โอ้สวยมาก
การตอกดีไซน์เดี๋ยวนี้บุนะ
ครับ
ยังทำบุได้ไม่สู้พระเก่าเขาไม่ได้เลยปัจจุบันนะเทคโนโลยีปัจจุบันนะที่ทำเอาง่ายๆพูดแบบ
เออ เออเออ ครับ
ภาษาเซียนพระนะที่ทำเก๊ๆมาเนี่ย
อืมอืม อืม
ห่างไม่รู้จะห่างยังไงเลยขนาดเทคโนโลยีมีความจริงพวกนี้เป็นมรดกโลกนะ
อืม ใช่ อืม
ครับ
อืมอืมอืม
ครับเป็นมรดกโลกเพราะว่าฝรั่งเนี่ยถือว่า100
ครับ
ปีเป็นแอนติกแล้ว
ครับ
นี่มันกี่ร้อยปีอะ พระอยู่ในกล่องวางอยู่ด้านบน
อืม อืม
เรามองในตู้
อืม
เขาคิดว่ามองที่กล่องเขาบอกเอ้ยอย่ามองอย่าดูเลยไม่มียาซื้อหรอก
ครับ โอ้โห พี่ก่อก็กำพระแล้วปาใส่หน้าไปเลย
พี่พูดโดยที่ว่าสติสตังจะหลุดหรือเปล่าไม่รู้นะ
อาครับ
พูดไปคนละเรื่องเลยนะ
เออ
เฮียไม่ตายมันก็รู้ไป
โอ้โห
คนละเรื่องเลย
เออเออเออ
เราเอ๊ะ มันไม่ใช่นะแต่เอาไปโยงกันยังไงไม่รู้
อืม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  เออเออเออ
แล้ววันหนึ่งนะ
ครับ
วันหนึ่ง
อืม
พี่ก็ขอล้างตั้งตัวนู่นนี่นั่นนะจากนู้นก็มาที่บันทิพย์เนี่ยแหละเปิดร้านใหญ่ๆด้านนู้นนะแต่ก่อนนี้ถ้าใครรู้ว่าพี่จะอยู่ด้านนู้นนะ
อืม อืม ครับ อืม
ถ้าพอท่านแรกๆมาอยู่ตรงนู้น
ครับ
ร้านพี่ต้อยอยู่ตรงนู้นใช่ไหมตรงนั้นก็เป็นศูนย์พระเครื่องอยู่ที่แค่นี้เอง
อืม เออเออเออ
พี่มีร้านใหญ่ตรงนู้นเป็น2 ห้องใหญ่ๆเลยวันหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ก็เดินมาเฮ้ยเขาเห็นชื่อป้ายชื่อร้าน
อืม
เราก็เห็นแล้วเรานั่งอยู่ในร้าน
อืมอืม
เฮ้ยเขาเดินหลบๆๆไปนู่นเลย
เออ
วันหนึ่งเราได้รู้เลยอ่ะเป็นไง
อืม
วันที่คุณพูดกับผมอย่างนั้นนะ
ครับ
แล้วโลกมันก็กลมอีกเหมือนกัน
ครับ
ไอ้ลูกเขาอะดันไปแต่งงานกับญาติของแฟน
อืม อืม
ไปงานแต่งงานเจอกันอีก
ครับ
ไม่หลบ
<laughs> ทำไมไม่เอากล่องมาโชว์แล้วเหรอ
ไม่เอามาโชว์อีกอะ <laughs> ถูกต้อง
เหรอ
ถูกต้อง
ถ้าวันนั้นเอามาโชว์พี่ต่อก็อ๋อผมก็เล็กน้อยครับแค่นี้ก็เปิดโชว์เลยใช่ไหม
ใช่ใช่เอาดูกล่องผมไหม
เออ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 
ดูดิแต่เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะ
เนอะ อืมอืมอืม
กับแรงบันดาลใจตรงนั้น 2-3 ดอกเนี่ยแหละ
ครับ
ทำให้เราฮึบปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นมาใช่
อื
เพราะพ่ออย่าลืมว่าโอ้โหคนที่มีพ่อแบบ
ม อืม
เป็นถึง ในรุ่นคนแรกเงี้ยนะแล้วเป็นเซียนรุ่นใหญ่เงี้ย
เออ ครับ
กดดันกันนะ
ใช่
ที่เราไปทำตัวยังไงที่แบบว่าวันหนึ่งเรา
อืม
ไม่ถึงพ่อก็ได้แต่ว่าให้มันอยู่
อืม
ได้แล้วกันเงี้ยให้แบบมีชื่อมีชั้นขึ้นมาบ้างเงี้ย
ใช่ใช่ คือมันเป็นความคาดหวัง
ก็มันแรงกดดันกันนะ
ใช่มันเป็นความคาดหวังที่
มันก็
โอ้ลูก คุณปรีชานี่
ถูก
โอ้ต้องเก่งต้อง
เฮ้ยมันไม่ได้เรื่องเลยมันไม่เก่งเลย
อ่าอืม
แม่นี่คอมเมนต์เมื่อวานเนี่ยเขาพิมพ์มานะน่าจะรุ่นรู้จักพ่อเปล่ารู้แต่อาจจะแก่กว่าพี่นะ
ครับ อืม อืมอืมอืมครับ
เขาพิมพ์มาอะไรไม่รู้นะ
อืม
บอกว่าเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่ท่านอาจารย์ปรีชา
ครับ
นี่ลูกชายท่านปรีชาอาจารย์ปรีชาเก่งสุดยอดเลย
อืม
เมื่อวานเนี่ย
เออเออเออ
ไม่รู้พี่ลงอะไรไป
ครับครับ
แสดงว่าโอ้เขาทันรุ่นพ่อเลยเขายังพิมพ์ปัจจุบันนี้ยังมีคนพิมพ์แบบนี้หลายคน
อืม อืมอืม
และตอนที่พี่ไลฟ์สดอ่ะ
อืม
ก็มีคนพิมพ์มาพูดอย่างนี้เหมือนกัน
อืมอืม
ก็พูดแบบทำนองอย่างเงี้ย
ครับ
ก็รู้สึกเรา
อ่ะ
ก็ ภูมิใจอ่ะ
ครับครับครับแล้ววันเนี้ยพี่ต่อคิดว่าที่พี่ต่อมีชื่อเสียงขึ้นมาได้แล้วได้รับการยอมรับในวงการนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เพราะว่าความสามารถตัวเองประสบการณ์ตัวเองหรือว่าเพราะว่าร่มโพล่มไทรของคุณพ่อบารมีคุณพ่อสร้างไว้
ครับ ก็มีส่วนหมดนะเพราะว่าหลายๆท่านนะทั้ง
อืม อืม
พี่ต้อยเรานะท่านเจ้าวิสารเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาพี่ต้อยเหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับก็ มีความเอ็นดูนะครับแม้กระทั่งท่านอดีตนายกก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพ่อเนี่ย
อืม ครับ ครับ
ก็มีแค่ว่ามีปัญหามี
อืม
อะไรปรึกษาท่านได้แล้วก็ท่านจะคอย ให้คำแนะนำแล้วก็ให้ความเอ็นดูให้ความเมตตาตลอดเหมือนกัน
ครับ อืม
นะครับหลายๆท่าน ที่เป็น รุ่นเก่านะครับอาจจะเป็นรุ่นน้องพ่อเนี่ยที่เคยได้รู้จักพ่อเนี่ยก็มีส่วนเสริมเหมือนกันนะครับส่วนเสริมเยอะเลย
ครับ อืม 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 ครับ
ทั้งพี่ต้อยทั้ง ท่านอาจารย์ท่านพี่พยับด้วยนะครับ
ครับ คิดว่าสองอย่าง
ครับแล้วก็ตัวเราด้วยนะก็คือตัวเราก็สำคัญที่สุดนะครับคือตัวเราเองก็คือ
รวมกัน อ่า ครับ อืม
มีแนวความคิดนะครับแล้วก็การปฏิบัติของตัวเราเนี่ย
อืม ครับ
จะ ก็ ไม่มีส่วนทำให้เรามาถึงวันนี้ครับผม
อืม ครับพี่ต่อคือนะวันเนี้ยก็ต้องยอมรับว่าพระกรุ
ครับ
ที่พี่ต่อชอบเนี่ยที่พี่ต่อเล่นมานานเนี่ย
นะ ครับ
ใช่ไหมฮะหรือพระบูชาหรือเออ
drop ใช่ไหม drop ใช่ไหมจะพูดอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ไหมความนิยมลดลงไปใช่ไหม
ความนิยมไม่ลดลงแต่คนที่นิยมลดลง
เออ เออ
ความนิยมเนี่ยเขาคงที่นะ
อ่า อืม อืม
แล้วมีแต่เพิ่มแต่คนที่จะหาแสวงหาตอนนี้พี่เปรียบเทียบอย่างหนึ่งคือสมัยก่อนน่ะซื้อด้วยความศรัทธา
ครับ อืม ครับ
ซื้อด้วยความงาม
อืม
ซื้อด้วยศิลปะปัจจุบันซื้อด้วยอะไร
ซื้อด้วยจะขายได้เท่าไหร่
พุทธพาณิชย์
ใช่
นี่ไง
<laughs> ซื้อต้องมีเออ
มันเลยทำให้เทียบกันไม่ได้เพราะฉะนั้นจะถามว่าพระกรุตกไม่ได้ตก
เออ อืม
คนซื้อต่างหากที่ตก
อืม
คนที่มองมุมกลับอ่ะ
อืม
คุณไม่ได้ศรัทธานี่นา
อืม
คุณทำอะไรโดเรมอนคุณไปซื้อโดเรมอนใช่ไหมแต่ก่อนมันมีโดเรมอนขายด้วยนะใช่ไหม
อืม ครับ ครับหลวงพ่ออุลตร้าแมนอะไรเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
เออ อันนี้ไม่ได้ดูถูกนะแต่มีอยู่ใน
มันเป็นแฟชั่นอ่ะไม่ได้รู้
เน็ตอ่ะอ่า
หลายๆอย่างตลกตลกอะ
เอออืมอืม
แมงหวี่แมงวันอะไรมันเต็มไปหมด
อืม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 
มันไม่ใช่คุณเข้ามาหาผลประโยชน์มากกว่ามั้ง
ครับ
แต่ถ้าคุณศรัทธาจริงๆอ่ะ
อืม
เขาไม่มีตก
อืม
มีแต่ศิลปะมีแต่ความงามขึ้นอย่างเห็นไหมลพบุรีแบบเนี้ยสักวงเขียวๆอย่างเนี้ย
อ่า โอ้โห อย่างนี้เนื้ออะไรครับเขียว
สำริด
เหรอ
สนิมเขียวถูก
สำริดออกเขียวงี้เลย
ยุค800 ปีเกือบ1,000 ปี
โอ้โห
นะ เห็นไหม
เดี๋ยว insert ให้ดูนะทีมงานนะเดี๋ยว insert ให้ดู
<laughs> มีเยอะเยอะหลาย้
โอ
ครับ
คือที่ถามคำนี้เพราะว่า โอเคมอง มุมเดียววันที่ผมถามพี่ต่อตอนที่ผมถามพี่ต่อคือ
ครับ
drop ใช่ไหมลดลงใช่ไหมแต่วันนี้โอเคเข้าใจละคือเหมือนเดิม
จริง
เพียงแค่คนที่เล่นน้อยลง
ถูก
ใช่ไหม
ใช่ถ้าน้อยลงเนี่ยน้อยลงเพราะอะไรที่บอกอะ
เอาแล้ว น้อยลงเพราะอะไร
ก็เขาหันไปเล่นที่มัน
ขายไม่ได้เอาพูดกันตรงๆว่ากลัวซื้อมาแล้วขายไม่ได้
ถูก
อ่า
ก็คือพุทธพาณิชย์นั่นเองที่เป็น
อืมอืม
ตัวทำให้
อืม
ท่านเขาไม่ได้ drop ไม่ได้อะไรหรอกเป็นแต่คุณก็เปลี่ยนไปเท่านั้นเอง
ครับ อ่า แล้วเราจะทำยังไงอ่ะให้คน ที่น้อยลงเพิ่มมากขึ้นหันมาสนใจในศิลปะเก่าๆใน
เราก็ต้องพยายามนะครับอย่างที่ประธานพยายามอยู่
อืม อืม
จัดไลฟ์หรือจัดรายการหลายๆที่เนี่ยเราก็ก่อนเข้าไลฟ์ก่อนเข้าประมูลเนี่ย
ครับ อืม อืม
จะต้องบอกนะครับพระองค์นี้มีที่มาที่ไปมีความเป็นมาเป็นไปยังไงสมัยยังไงยุคสมัย
อืม อืม
มีการเรียนรู้ดูสนิมดูรูปแบบดูอะไรเราก็ต้อง present ไปเรื่อยๆ
ครับ
เพื่อให้เขาอิน
อืม
ต่อเมื่อเขาอินเขาศรัทธาเมื่อไหร่อ่ะ
อืม
แต่เขาศรัทธาอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าเขายังติดตรงที่ว่าซื้อไปแล้วจะไปขายใคร ซื้อไปแล้วเขาจะมีกำไรต่อไหม
อืม ครับ
นี่ไง
อืมอืมอืม
มันก็ต้องไอ้แต่ว่ายุคปัจจุบันน่ะ
อ่าอ่า
มันเป็นอย่างนั้น
ครับ งั้นผมขอยกคำว่าพุทธพาณิชย์ทิ้งไปก่อน
ครับ
ผมขอมาลงลึกในด้านของความสวยงามศิลปะ
ครับ
พุทธศิลป์
ครับ
อย่างเงี้ยมนต์เสน่ห์ของพระเก่าๆพระในยุคเก่าๆพระบูชาเก่าๆพระกรุ
ครับ ครับ ครับ
อย่างเงี้ยอยู่ที่ตรงไหน
เริ่มต้นเลยนะการสร้างก็เหนื่อยแล้ว
ครับอืม
ปัจจุบันสมัยก่อนการสร้างการหล่อการอะไร
อืม
หามวลสารหารูปแบบ
ครับ
แบบพิมพ์ท่านพิมพ์ยังยากกว่าเทคโนโลยีสมัยนี้ไหม
ครับ
การสร้างยังยากกว่าเลย
อืม
เพราะฉะนั้นโอ้โหคุณดูดิเขาสร้างได้ไง
อืม
เอามองพีระมิดเขาสร้างได้ไง
ครับผม
ปัจจุบันคนยังไม่รู้เลยพีระมิดนี่ตกลงเนี่ยไอหินก้อนใหญ่ๆเนี่ยเขาเรียงไปได้ยังไง
อืม อืม
งงไหม
งง
บางอย่างเราเห็นภาพมางงโอ้โหทำไมวิจิตร
ใช่
พิสดารอย่างนี้
ใช่ใช่
สร้างยังไงช่างหล่อทำไมหล่อได้
ครับ เนอะ
อย่างรัตนะเนี่ยมีเป็นพันๆองค์เป็นหมื่นๆองค์แสนๆองค์เลย
อ่า อ่า
ไม่มีซ้ำกันสักองค์หนึ่ง
ครับ
เนี่ยเราทำได้ไง
อืม อืม
ไม่ได้มีแบบเลย
ใช่ แล้วก็วิจิตรมากคือศิลปะ
การดอกต่อลาย
เอาจริงๆณปัจจุบันที่มีกระบวนการผลิตที่มันทันสมัยมากขึ้นเนี่ย
ครับ
ก็เป็นเพิ่มความคมชัดเพิ่มผลิตได้ทีละหลายๆองค์
ไม่คมชัดด้วยซ้ำไปฉีดมานี่ไม่สวยเลย
แต่ ศิลป์ อาจจะทำให้ได้แบบองค์เหมือนกันทำได้หลายๆองค์ในเวลาเดียวกันแต่พอมาอย่างเงี้ย
ครับ
บางองค์แทบจะ handmade แกะใช่ไหม
ถูก ใช่
เออผมว่าวิจิตรมาก
การแต่งการแกะการเกาเนี่ย
อืม
นี่แค่ยกตัวอย่างการสร้างแล้วกัน
ครับ
นะครับเมื่อกี้ตั้มพูดถึงอะไรนะ
เรื่องนี้เลยฮะเรื่องมนต์เสน่ห์
เรื่องนี้ เอาบนเสน่ห์เนี่ยการสร้างนี่ก็
ของนี่เลย การสร้าง
แล้วสองเนี่ยลวดลาย
อืม
detail ต่างๆแหละ
อืม
สัดส่วนอะโทมี่
อืม
เห็นยุคหนึ่งนะของเราคือยุคสุโขทัย
ครับ ครับ
สัดส่วนเป็นยังไงอ่ะโอ้ลีลาเป็นไง
อืม อืม
อ่อนช้อยนะ
ครับ
ลีลาสุโขทัยนี่โอ้โหสุดยอดของลีลา
เออเออ ครับ
เอาว่า masterpiece ระดับโลกแล้วกันฝรั่งสมัยก่อนนี่โอ้โหใครมี
อืม อืมอืม
นะครับพระลีลาสุโขทัยนี่
ครับ
องค์หลายๆล้าน
เออ
นะเป็นสิบสิบล้านแต่ปัจจุบัน
ครับ
กิ่งอะไรนะ ชินบัญชรใช่ไหมทองคำองค์อะไรโอ้
จริงเออเออ
ถ้ามันตาลปัดกันแล้ว
ครับ20 กว่าล้าน
ทำนองนั้น
เออเออเออ
อ๋อดูดิ
ครับครับ
แต่ว่าฝรั่งเด็ก เอาว่าถ้าเป็นสากลอินเตอร์เนี่ย
อืม อืม
เขาต้องอย่างนี้เลยนะ แต่ถ้าของไทยมันจะอย่างอีกอย่างเนี้ย
อืม ครับครับ
เรียนลุงปุโตเมื่อวานเท่าไหร่นะ
ก็ทองคำเหรอฮะ
ทองคำเมื่อวาน16
ทองคำก็10มั้งครับ
17 ล้าน
โอ้โห
เนี่ยมันเลยถ้าเทียบกัน
เออ
กับพุทธพาณิชย์กับศิลปะเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้โอเคแต่ปัจจุบันเนี่ย น้องเขาบอกว่าพี่เอาเหรียญมาดิผมเอาเหรียญมาผมขายได้
เออ
ไอ้ลีลาผมไม่เอาอ่ะผมไม่รู้เรื่อง
เออ
อาจจะ
เอาแล้วอย่างนี้มันทำให้พี่ต่อถอดใจไห็ม
ก ไม่ถอดใจเราก็มาถึงขั้นนี้แล้วถอดไม่ได้
ครับ อืมอืม
ต้องฝึกฝัง
อืม
แล้วก็อธิบาย นะครับให้น้องๆโดยหลังๆเนี่ยให้เขาเข้าใจในศิลปะ
ครับ อืม
เอาพูดง่ายๆว่าต้องเล่านะครับ ประวัติหลายๆอย่างนะครับ
อืม
ปัจจุบันเนี่ยถามลูกเรื่องประวัติศาสตร์ยังไม่รู้เรื่องเลย
เออครับ
ก็จริงอาจจะดูเชยหน่อยนะครับ
ครับครับ
แต่ปัจจุบันเนี่ยรัฐมนตรีศึกษารู้สึกอยู่พรรคภูมิใจไทยมั้ง
อืม อืม
เห็นว่าเขาจะเอาเรื่องประวัติศาสตร์ดูนี่นี่นั่นมานะ
อืมอืม
ส่วนตัวพี่อะ ชอบเรื่องประวัติศาสตร์
อืม
ภูมิศาสตร์
ครับ
สร้างเมืองประวัติศาสตร์ความเป็นมาเนี่ย
อืม ครับ
มันดูแล้วมีเสน่ห์มันดูแล้วมันน่าศึกษา
อืม เออเออ
แต่ก่อนเขาทำได้ไงแต่ก่อนเขาสร้างได้ไง
ครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยมันก็ต้องเล่าขนาดนั้นนะ
เนอะ ผมว่าพระในยุคเก่าๆอย่างเงี้ยอย่างพระอะถ้าเป็นสมัยสุโขทัยเนี่ย
ครับ
ก็จะมีพระพักตร์ที่ยิ้มแย้มเพราะ
ใช่ใช่
ว่าในยุคนั้นอุดมสมบูรณ์
อย่างอู่ทองอย่างอยุธยาก็จะเป็นเข้มกำกังศึกอะไรเงี้ยอย่างลพบุรีอย่างเงี้ยอย่างเขมรเงี้ยมันก็บอกถึง
อาใช่ไหมเข้มขลัง เอออย่างเงี้ย ใช่ ครับ อืม
ยุคสมัยเหมือนกัน
เออ
ว่ายุคนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองมีความสงบเรียบร้อยอย่างไรอะไรเงี้ยมันก็
ครับ อืม อืม
มันอนุมานแล้วก็มาประมวลให้เห็นภาพได้
อืม อืม อืม
แต่ถามว่าปัจจุบันอย่างที่บอกอะเหรียญ
อืม
คม
อืม
อะไรนะจมูกโด่ง <laughs> กระไหลเต็ม
เออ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  ครับ
โอเคผ้าใหม่เขาก็มีที่มาที่ไปนะ
ครับ ครับ
ก็คือ ปลุกเสกอาจจะเป็นเพราะตรงนี้ด้วยนะคือโบราณเนี่ยอย่างพระกุเราเนี่ย
อืม อืม อืม
กุตานั่นตานี่ตานู่นตานั่น
อืม
ไม่ค่อยได้มีบันทึกอะไรเท่าไหร่ไง
ครับ
แต่พวก พระรุ่นใหม่นะจากปีเอาดึงกว่าแล้วกัน
อืมอืม ครับ
ก็มีการบันทึกมีการบอกเล่ามีการจำนวนการสร้างด้วยนี่นั่น
อืม
มันก็มีเหตุผล
อืม
แล้วเขาก็ศึกษาได้ง่ายกว่า
ครับ อืม
จำนวนก็มี ตรงนี้เลยมีบันทึกมีอะไรอยู่ไอ้ที่พระกุพระกันมันไม่มีจำนวนบันทึก
อืม ครับ
แล้วกูไหนก็ไม่รู้
เออ
ตกลงไปมาไอ้นี่บอกกูยามาบอกนี่บอกกูตาแมน
ครับ
กูยายผินไอ้ตกลงกูไหนแน่งงมันอาจจะสับสนตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ
เออ อืมอืม
ก็พูดง่ายว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่ว่าจะ ชอบยุคเก่าไม่ว่าจะเป็นชอบยุคใหม่
อืม อืม
เอาที่ชอบแล้วก็
ครับ
หมั่นศึกษาอาจจะสับสนเรื่องเก่าๆหน่อยเพราะว่า
ครับ เออเออเออ
มันไม่มีบันทึกอาจจะมีการบอกเล่าปากต่อปากมาอาจจะเพี้ยน
เออ อืมอืม
จากยายแม้นไปยายเมียนก็ได้นะแต่อันนี้เขาเป็นหลวงปู่มาเขาเป็นหลวงปู่ไปตลอด
อืมอืม อืม
ก็มีสับสนเหมือนกันนะอาจจะแยกบล็อกแค่นั้นนะ
ครับ ครับครับ
บล็อกนั้นทันบล็อกนี้ไม่ทันอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม อืมถ้าตัดคำว่าพุทธพาณิชย์ออกไปผมว่านี่คือมรดกทางวัฒนธรรม ผมว่านี่คือสิ่งที่จริงๆเราควรต้องหวงแหนควรต้องอนุรักษ์
ครับ
ควรต้องให้ความสำคัญมากกว่านี้
ครับ
ถ้าผมมองอย่างนั้นนะน่าจะเป็นเพราะว่าโอ้โหแต่ละพิมพ์แต่ละอย่างอย่างที่พี่ต่อบอกมีที่มามีการสร้างที่แค่การสร้างเนี่ย มันยิ่งใหญ่อลังการมาก
ก็น่าจะดูแล้ว น่าจะเหนื่อยนะ
เออแล้วก็การต้องไปฝากไว้กุนั้นกุนี้
แล้วพระองค์ใหญ่ๆนะอย่างที่ยกมาจากสุโขทัยนะ
เออ ครับ
น้องตั้มเคยไปที่วัดสุทัศน์ไหม
ครับผม
พระสุโขทัยพระ
พระศรีสักยมุนี
องค์ใหญ่ไหม
ใช่มาก
แล้วเป็นสำริดนะ
ใช่
จากสุโขทัย
อืม
รูปการหล่อการทำยังไงเนี่ย
ล่องน้ำมาเนาะ
เอาการหล่อแล้วกัน
ทุบประตูเมืองเข้า
อะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันอาจจะยิ่งใหญ่อลังการเนอะ
โหยิ่งใหญ่มากนะครับ
ใช่
สวยมากพระประธานที่วัดสุทัศน์ผมมีโอกาสได้ไปถ่าย
ครับครับ ครับ
โอ้โหต้องอีกหลายๆที่
นะ แล้วไม่หลายที่เนี่ย
รู้สึกว่าเนี่ยอย่างแม้กระทั่งผมมานั่งตรงเนี้ยแล้วผมเนี่ยอย่างถามพี่ต่อก่อนเข้ารายการอันนี้ก็
ครับ เป็นพระอยุธยาปลาย
อยุธยาตอนปลาย
ครับผมเป็น บ้านภูหลวง
โอ้โห
บ้านภูหลวงก็ลอยต่อระหว่าง ธนบุรี
ครับ
นะครับกับอยุธยาปลายครับ
อืมอืมแล้วอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ย
อีกก็เป็นรัตนะต้นๆนะครับเป็นรสี่อย่างด้านหลังก็เป็นภูหลวงเหมือนกันเป็นภูหลวงยืนนะเรียบ
เป็นแล้วนะ เออ
องค์เรียบ
ครับราคาเล่นหาก็หลายๆแสน
ต่างๆก็อะไรเป็นแสนครับเป็นแสน
โอ้ ไม่น่าเชื่อนะครับ
อย่างเนี้ยพระอย่างเงี้ยอย่างบุพวกเนี้ย
เออ
เนี่ยบุพวกเนี้ยโอ้โห
ครับ
ดูงานสิ
โอ้สวยมาก
การตอกดีได้เดี๋ยวนี้บุนะ
ครับ
ยังทำบุได้ไม่สู้พระเก่าเขาไม่ได้เลย
เออ
ปัจจุบันนะเทคโนโลยีปัจจุบันนะที่ทำเอาง่ายๆพูดแบบ
เออเออ ครับ
ภาษาเซียนพระนะที่ทำเก๊ๆมาเนี่ย
อืมอืม อืม
ห่างไม่รู้จะห่างยังไงเลยขนาดเทคโนโลยีมีค้อนสิวโซนะการตีการตอก
อืม อืม เออ ครับ
ยังสู้ของเก่าไม่ได้
โอ้โหแล้วพี่
น้องตั้มเคยเข้าไป วัดพระแก้ววะล่ะ
เคยครับ
ไปดูพระเห็นไหมตะโลงโอ้โหทำไมวิจิตรพิสดารสวยงามอย่างนั้นนะต่อดอกขึ้นลายอะไรเงี้ยโอ้โห
อืม วิจิตรวิจิตรวิจิตร ครับ แล้วพิเศษขนาดนี้ทำยากขนาดนี้ทำไมพี่ต่อถึงให้ผมล่ะครับ
เอาเหรอเอาพูดไปแล้วเหรอไอ้น้องๆตัดออกตัดออก
โอ้โหหน้าด้านมาก
โอ้นะตัดเลยตัดเลยช่วงนี้
กำลังกำลังเคลิ้มเคลิ้มอยู่
เอาเหรอ ตัดตัดตัด
เห็นเอ๊ะกำลังเคลิ้มเคลิ้ม
ช่วงนี้พี่เผลอไปเผลอไปตัด
กำลังเคลิ้มเคลิ้มอู้ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่สวยงามแล้วก็อย่างที่บอกนี่คือผมยกให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมจริงๆอืม
ใช่ เห็นไหม ดูเพดานโบสถ์เห็นไหม ดาวเพดานดาวมีโอ้โหมี
อืม ครับ
ทับซวงมีอะไร
เออ
เนี่ยพี่ถึงมันเป็นเสน่ห์เนี่ยที่ถึงบอกว่า
อืม
พระเก่าพระกุเราเนี่ยเวลาเราอินเวลาเรารู้ข้อมูล
ครับ อืม
แล้วเวลาเราเอาแม้กระทั่งเรียกหาชื่อได้เนี่ย
อืม ครับ
มันเกิดมันศรัทธา
อืม
มันเกิดจากข้างใน
ครับ
มากกว่าพุทธบัณฑิตที่บอก
อืมเพราะฉะนั้น
มากกว่าตัวเลขเดี๋ยวนี้เขาดูพระดูตัวเลขกันไง
ครับ อืมใช่ วางต้องรู้เลยองค์นี้เท่าไหร่
โอ้โห มัน
ขายได้เท่าไหร่ใช่ไหม
เขาไม่โอ้โห
วางปุ๊บนี่ต้องแบบตึ๊ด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 
ถูกจะขายใคร
อ่าใช่ไหม
จะต้มไม่ใช่จะอะไรจะให้ใครซื้อ
<laughs>
อย่างนี้โอ้โหเขียวไม่ได้อย่างนี้เลยอ่ะมันไม่แต่ว่าเซียนลูกเก่าๆสมัยก่อนย้อนไป30
อื ม ครับ
ปี40 ปีขึ้นไป
อืม
เล่นแบบพี่ทั้งนั้นเลยครับเล่นแบบดูศิลปะดูความงาม
อืมอืม วันนี้ก็ไม่ได้หวั่นไหว
ก็เฉยๆ
ยังคงรัก
ครับ
และหวงแหน
โอ้ชอบมากทุกวันนี้ยังเสาะแสวงหาอยู่
ในพระเก่าอยู่ อืม
ว่าจะมีรังไหนอะไรยังไงที่เราจะได้เข้าไป
ครับ อืม
ไม่ได้ซื้อก็ไม่เป็นไรขอให้ได้เข้าไปชื่นชม
อืม อืม
ไปที่ไหนอย่างไรเนี่ยตามวัดตามวาวัดเก่าๆเนี่ยพี่จะชอบเข้าไปศึกษาไม่ได้เข้าไปยกนะเข้าไปศึกษา
ครับ อืมอืม ครับครับ
<laughs> เข้าไปศึกษาเข้าไปหาความรู้ทั้งนั้นเลยนะครับพิพิธภัณฑ์ต่างๆนี่แม้กระทั่งเมื่อเร็วๆนี้พี่ไป
อ่า ครับ
ลูกสาวเขารับปริญญาโทที่อังกฤษใช่ไหม
ครับอืม
ก็ยังไปเดินพิพิธภัณฑ์ขนาดเดินมาตั้งหลายเที่ยวนะไปทัวร์ไปอะไรก็เคยไปเดิน
อืม ครับ
แล้วมีโอกาสได้ไปก็เข้าไปดู
อืม
พวกสถาปัตยกรรมเก่าๆมันดูแล้วมีความสุขอะ
อืม อ่า
ครับ ครับ
ตอนนี้ลูกสาวก็เรียนปริญญาโทอยู่อังกฤษจบแล้ว
ก็จบแล้วก็จบใช่ก็ไปจบอังกฤษใช่
จบที่อังกฤษเลย จากที่อาชีพที่พี่ต่อทำนี่แหละส่งลูกสาวเรียนจบต่างประเทศเลย
ใช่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 ทุกบาททุกสตางค์ครับทุกบาททุกสตางค์ก็ส่ง
โอ้โห
เสียเข้าไปไม่รู้จะได้เอาคืนนะเปล่าลูก
อืม แล้วลูกชอบไหม ชอบพระไหม
สองคนไอ้คนโตผู้หญิงแยกผู้ชายก็
อืม
ถ้าถามว่าถ้าเป็นรุ่นพี่นะ
ครับ ครับ
พี่อาจจะเดินตามพ่อไปแต่เด็กรุ่นใหม่ก็จะ
อืม
แต่เราไม่ได้บังคับวันหนึ่งก็อาจจะชอบก็ไม่เป็นไรแต่วันนี้เขายังไม่ชอบก็ไม่ได้ว่านะครับเพราะว่า
เออ ครับ อืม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 
ของนี้บังคับกันไม่ได้นะครับผม
อืมอืมไม่ได้อยากให้เขาจะต้องเป็นแบบที่เราเป็นเขาอาจจะเป็นอย่างอื่นแล้วดีเออ
ไม่ใช่สืบทอดแบบอาเลียนเงี้ยไม่ใช่ครับผมเราก็ต้องให้วิธีทางเขาอาจจะเด็กรุ่นใหม่จะชอบอีกแบบนึงอีกแนวนึง
ใช่ ใช่ใช่ อืม อืม ครับ
ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอดโอ้วันนี้ได้ในหลายๆแง่มุมมากพี่ต่อได้ประสบการณ์ของพี่ต่อได้
ครับ ครับ ครับ
สิ่งที่พี่ต่อ ผ่านพ้นมาทั้งเรื่องดีไม่ดีทั้ง
อ๋อก็มีใช่แต่อย่างว่าทุกคนก็มีครับผม
อะไรเยอะแยะเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็ที่สำคัญได้รู้จัก
ครับ
กับพระในยุคเก่าๆพระกุพระบูชาที่เป็นมรดกของประเทศเราที่
ครับ ก็นับว่าเป็นมรดกของชาติเราเนี่ยแหละ
เออ ใช่ใช่
ความจริงพวกนี้เป็นมรดกโลกนะ
อืม
ครับ
อืมอืมอืม
ครับเป็นมรดกโลกเพราะว่าฝรั่งเนี่ยถือว่า100
ครับ
ปีเป็นแอนติกแล้ว
ครับ
นี่มันกี่ร้อยปีอะ
อืม
ครับ
ใช่พี่ต่อครับอยากจะฝากอะไรให้กับน้องๆที่หรือว่าคนที่เขาสนใจในวงการพระ อยากจะฝากอะไรเป็นข้อคิดดีๆก่อนที่เราจะจบรายการกันไป
ครับ คือหลายๆคนนะครับที่อยู่นอกวงการเราเนี่ยนะครับก็คือ
อืม ครับ
กลัว
อืม
ข้อหนึ่งเลยคือกลัว
ครับ
กลัว
อืม
เพราะว่าเซียนทุกเซียนเนี่ยมันจะมีคำพูดอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นเซียนไก่เซียนมวยเซียน
อืม อืม
แม้กระทั่งเซียนพระ
ครับ
มีลูกมีหลานเขาบอกอย่าไปคบ
อืม
คนนอกวงการนะนี่คือคำพูดตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะ
ครับ อืม
จริงๆแล้วนะครับผมบอกเลยครับไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
ครับ
ทุกวงการมีทั้งขาว
อืม
เราก็มีทั้งดำเพราะฉะนั้นเราเลือกได้
ครับ อืม
ศึกษาอย่างรายการเดอะเซียนเนี่ยเป็นต้นครับศึกษาได้เลยครับทุกคนทุกท่านที่มาออกรายการนี้
ครับ
เดอะเซียนน้องตั้มคัดแล้ว
โอ้โหใช่ใช่ใช่
ผมพูดแค่นี้เองน่า
<laughs> ต่อจากพี่ต่อเลย
ครับ
ผมคัดแล้วจริงๆ
ครับ
ผมได้เฟ้นหาแล้วจริงๆสำหรับแขกรับเชิญแต่ละท่าน
ครับ
เพราะผมเชื่อว่าประสบการณ์ที่สั่งสมมาเรียกได้ว่า ถ้าใครได้ฟังหรือใครได้ชมบทสัมภาษณ์ของเซียนแต่ละท่านที่มาออกในรายการเอาไปต่อยอดชีวิตได้เลยเอาไปเป็นแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตได้เลย
ครับ ถูก
ยิ่งโดยเฉพาะคนที่อยู่ในวงการพระ
ครับ
สามารถเอาไปเป็นแนวทางในการเล่นหาได้เลย
นี่ไงที่พี่บอกว่าพี่ดูทุกช็อตทุกอะไรที่เราสัมภาษณ์
ครับ ครับ
ก็มาปรับปรุงตัวเราเนี่ยแหละ ครับ
โหวันนี้ขอบคุณพี่ต่อมากๆนะครับขอบคุณพี่ต่อมากๆนะครับ
ครับผมครับขอบคุณมากเลยขอบคุณมากครับ
ครับวันนี้ได้ประโยชน์มากๆแล้วก็ดีใจ
ครับ ได้ประโยชน์นะ ครับ
วันข้างหน้าอาจจะมาแบบพี่ต่อครับ EP นี้มาสอนผมดูพระยุคเก่าหน่อยครับดีไหมฮะ
ยินดีเลยยินดีเลยยินดีเลยครับเพราะว่า
ดีไหมฮะ เพื่ออนุรักษ์เพื่ออนุรักษ์
ถูก จะได้ช่วยกันอนุรักษ์ถูกต้องเลยใช้คำพูดถูกต้องเพราะว่า
ได้ ได้
ปัจจุบันเด็กนะ คือเขาไม่ได้มีอะไรที่แบบดีๆมั้งข้อมูลกับคนอะไรเงี้ย
ครับ อืม
พอถ้ามีช่วยกันเนี่ย
ครับ
เด็กอาจจะ
ผมยินดี
ครับ
ผมยินดีเดี๋ยว EP หน้ากลับมาหาพี่ต่ออีก
ครับ
หาจังหวะที่คิวว่างตรงกัน
ครับ
<laughs> แล้วก็เอาพระกรุพระเก่าพระบูชาอย่างนี้เอามาให้ดูเลยเอา
เอาได้
มาเลย
เนี่ยเอามาแบบว่าเนี่ย
พระองค์นี้ชื่ออะไรสร้างเมื่อไร
ชื่ออะไร เขาใช้กรรมวิธีอย่างไร
ดีไหมฮะ
ดีครับ
เบื่อผมไหมครับ
โอ้โหชอบ
ต้อนรับไหมฮะ
ยินดีเลยนะครับมัน
<laughs>
มาคุยมาดูมาพูดง่ายๆว่าแลกเปลี่ยน
ครับ อืมอืมอืม
นะครับความรู้ซึ่งกันและกันนะครับที่พี่มีอยู่กับที่เรามี
อืม
มาจอยมาคุยกันแล้วทำให้สาธารณชนมันเป็นประโยชน์ทั้งนั้นนะ
ยินดียินดี ครับ
ที่เราคุยที่เราพูด
ครับ
สาระต่างๆนี่
อืม
ทุกคนหยิบจับไปใช้ได้หมด
ครับ
มันเป็นประโยชน์ทั้งสิ้น
ครับ
ครับผม
ได้แต่ผมขอไปเคลียร์ร้านข้างๆก่อนนะแจ็คสีรองเมืองใช่ไหม
ได้ครับ อันนั้นก็มีประโยชน์นะ
เสียงดังนะ
เฮ้ยมันตุ๊บตับตุ๊บตับนี่แซวเราเปล่าเนี่ย
เสียงดังเมื่อกี้ นั่นน่ะสิ <laughs> เดี๋ยวไม่แต่เข้าร้านเขาเดี๋ยวเขาค้นตัวอีกอะ
เจ้า
แล้วก็
จ่าใช่ไหม
ใช่จ่าค้นตัว
พี่จ่า เหรอ
แล้วพอเข้าไปในร้านเจ้าของร้านหลับ
ลาเองโอ้โหแล้วจะเจอพี่ห่าวเขาบ้างยัง
ครับ
พี่ห่าวอีกคนนะ
<laughs> พี่เอ๋ใช่ไหม <laughs> นี่ก็เป็นความน่ารักนะก่อนหน้านี้ก็ไปสัมภาษณ์มาแล้วพี่แจ็คก็บอกว่าเขาเช่า
น่ารักครับ ก็ ครับ
ห้องต่อจากพี่ต่อ
ใช่ใช่ใช่ก็คือแบ่งนะเขาน้องๆจริงๆแล้วร้านใหญ่ครับ
โอเคพี่ต่อครับขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆได้ครับ
ครับยินดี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 ขอขอบคุณทีมงานด้วย น่ารักทุกคนเลยนะครับแหมครับ
ครับผมครับโอ้โหคุณผู้ชมเป็นยังไงครับกันที่ได้คุยกับพี่ต่อวันนี้ได้ความรู้ได้ความสนุกแล้วก็เดี๋ยวอย่างที่บอก EP ต่อไปนะ EP อาจจะผ่านพ้นช่วงหนึ่งแล้วเดี๋ยวหาจังหวะจะมาอีกครั้งแล้วก็มาพูดคุยกันหนึ่งเรื่องพระโบราณพระกรุนะครับที่พี่ต่อเก็บสะสมไว้นะครับอย่าลืมติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ในรายการเดอะเซียนทางช่องคุณพระคุณเจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
Subscribe นะครับกดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อๆไปนะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ